สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ มีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกัน หนึ่ง คันนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลย กับตัว VIOS หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ค่าตัวอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดเนี่ย ออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เบอร์โทรณัฐศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลย ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ สามกไก่นอเนน แปดหกหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลยนะ เป็นโคมเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ คันนี้การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับล้อรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว J ตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานนะคะยางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ สันเหลี่ยมคมนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะ สภาพสวยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะ ราคาเบาๆนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้าน จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกัน ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ลูกค้า ไมล์นะอยู่เพียง อ่ะ นี่เลยมาดูกันแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้นะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ นัดหมายเช็คระยะจากศูนย์โตโยต้ายังมีอยู่นะคะ ลูกค้ารอบถัดไป หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลเท่ากับว่าคันนี้เพิ่งเข้าเช็คระยะมาหมาดๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าศูนย์นะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เช็คประวัติได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์แสนห้าถือว่าไม่เยอะเลยนะ เฉลี่ยการใช้งานปีนึงเนี่ยหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือแบบได้สี่ระดับนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ภายในสวยๆ ไม่ช้ำเลยนะคะ เป็นโทนสีดำนะฝ้าเพดานนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะเลยนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยลายด้ายสีขาวนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเบาะสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ถ้าตรวจสอบเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างในส่วนของบอดี้ด้านหลังกันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้หนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ขอบยางทั้งสี่บานประตูลูกค้าดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยจะเรียกว่ากระดูกงูนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะคะ ลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เครดิตดี ฟรีดาวน์อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สามกไก่นอเนน แปดหกหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ กระจกด้านหลังเนี่ยก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเดิมแท้จากโรงงานนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆเช่นกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย ขอบยาง จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ในส่วนของคานด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคานนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกัน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวคานนะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อก็ไม่มีนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือครบเลยนะคะ ซีลด้านหลัง สีขาวไข่ไก่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ ซีลด้านข้างนะคะ สีไข่ไก่เดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลูกค้าคัดคุณภาพ คัดเกรด เอ ทั้งคันแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ สำหรับแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันสิบสี่ ตรงปี เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะ ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดอีกทีมิถุนาปี หกเจ็ด นะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานด้วยโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลด้านในเดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอกมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบเลยนะลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับตัว VIOS หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆนะ เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดก็สามารถออกคนเดียวได้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ